ต้องสวยค่ะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆมีกังวลมุมไหนไหมหรือว่า
แต่ว่าจะไม่บอกค่ะ เราต้องมั่นใจทุกทุกมุมค่ะ
อ่าแล้วมุมไหนที่รู้สึกว่ามุมเกิดของเรามุมแบบว่านี่อยู่เลยปุ๊บหันควับได้เลย
ก็ทุกครั้งที่หนูสัมภาษณ์หนูก็จะมองไปฝั่งนี้ตลอดใช่ไหมคะ
ต้องเอียง ใช่ก็จะได้รอดอ่ะเอาจะเป็นแบบมามีแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพถ่ายของเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเป็นไงบ้างครับได้ไปดู
ชอบมากค่ะ เพราะว่าบางบางที่แอนก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปไปเที่ยวแต่พอได้เห็นรูปคือมันดูน่าน่าเที่ยวแล้วก็อยากไปด้วยด้วยที่แบบ
อืม อะไรอ่ะ อะไร
บอกว่าหนูสวยเหรอ
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่คุณเล่นไม่ค่ะ
งง พี่ก็งงแทน
ก็ชอบชอบรูปแต่ละที่ค่ะเพราะบางที่แอนก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปแต่ว่าพอได้เห็นรูปแล้วคือมันน่าไปน่าเที่ยวค่ะ
เออ อืม คำเมื่อกี้แอนก็ใช้ Oppo ถ่ายเป็นแบบภาพชุดไทยของหนูใช่ไหมเป็นไงบ้าง่เป็น portrait แบบว่าข้างเลยสวยๆมากเลยที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะแบบว่าไม่ต้องผ่านการ
ใช ใช่ ไม่ต้องผ่านแอปใช่จริงๆตอนที่แอนไปถ่ายแบบให้
เออ
Oppo คือแอนนึกว่าเขาจะถ่ายกับกล้องแต่พอเข้าไปในเซตแล้วคือมีแค่ มือถือ Oppo กับ tripod แอนก็ แค่นี้เหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะเราก็รูปมันออกมาสวยมาก
หรือว่าจริงๆพื้นฐานเราสวยอยู่แล้ว
เลย อะไรนะคะ
มันเลยแบบว่าแอคเดียวผ่าน
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ตับพอตับพออืม
บางครั้งช่างภาพกับกับเครื่องก็ช่วยช่วยเสริมความสวยกับความมั่นใจด้วยค่ะ
อืม อืมฝากหน่อยไหมครับเพราะว่าแบบแกลเลอรี่นี้จะตั้งถึงวันไหนอะไรยังไงไหม อันนี้รู้ไหม
ไม่ไม่
ไม่รู้นะก็ฝากเชิญชวน
เออไม่เชิญชวนเชิญชวนเชิญชวน Oppo
อืมค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนสงกรานต์นี้นะคะมาดูแกลเลอรี่ของ
ของการนี้
Oppo นะคะ Portrait Gallery ของแต่ละที่แต่ละจังหวัดนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ไปซื้อ Oppo นะคะรีบไปซื้อเลยค่ะเพราะว่าสงกรานต์นี้รู้เลยว่าทุกคนต้องถ่ายรูปต้อง capture moment แล้วก็ถ้าไม่ capture moment กับ Oppo ไม่รู้จะ capture ยังไงแล้วค่ะ
ครับสงกรานต์ปีนี้เราก็ไม่ได้พักเลยเป็นนางสงกรานต์
ใช่ค่ะ
ทุกวันเกือบทุก
แอนไม่ได้พักจะได้ทุกคนพักค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างครับกับเทศกาลสงกรานต์เห็นว่าต้องมีที่กรุงเทพด้วยขอนแก่นด้วยแล้วก็ที่เชียงให่ม่ด้วยเนาะ
ใช ใช่ตื่นเต้นมากค่ะแอนไม่แอนเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาเป็นนางสงกรานต์ประจำปีของปีนี้นะคะแล้วก็จะทำหน้าที่แบบเต็มที่มากๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากได้ไปไปแห่ไปเล่นน้ำแอนไม่รู้ว่าจะได้เล่นน้ำหรือเปล่าแต่ถ้า
อืม ที่สนามหลวงที่สอง
ใช่ใช่วันที่สิบสามที่สนามหลวงแล้วก็
สิบสองลูก
สิบสองที่สนามหลวง
สิบเอ็ดหรอ
แล้ว
เป็นผู้จัดการเหรอ
วันไหนก็ได้สักวันหนึ่ง
ค่ะก็เจอกันนะคะกรุงเทพแล้ว
ไม่ได้ไปแล้วกูว่า
วันที่สิบเอ็ด
ก็วันที่สิบสี่ไปเชียงใหม่แล้วก็วันที่สิบห้าไปขอนแก่นค่ะ
อ่า แก ใช่แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับ เขาถามได้ไหมถามเรื่องที่มันมันมีข่าวข่าวลือของเรื่องลิขสิทธิ์ MUT ไทยจะหลุด แอนพอจะทราบเรื่องนี้มาก่อนไหม
เรื่องนี้อันอันไม่ไม่ทราบค่ะอันไม่ไม่รู้รายละเอียดหรอกเพราะว่าช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ได้เช็ค
อืม
อะไรที่ที่อยู่บนโซเชียลแล้วก็บางอย่างคือถ้าเราไม่รู้
อืม
detail จริงๆอ่ะไม่อยากไปพูดต่อเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้ามันจริงหรือ fake fake news
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะก็เรื่องนี้ไม่มีไม่มีข่าวในบ้านค่ะแล้วก็
ครับ
หวังว่าทุกอย่างมันจะไม่มีดราม่า
ได้ได้เจอแม่ปุ้ยบ้างไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้เจอแม่ปุ้ยไหม
<laughs> ช่วงนี้ไม่ค่ะแม่แม่ยุ่งอยู่
อืม
แม่มีเวทีหลายหลายเวทีแล้วก็แอนก็ทำหน้าที่เป็น Miss Universe Thailand ไปก่อนค่ะ
อืม ถ้าเรากลัวไหมถ้าแบบคิดคิดเห็นยังไงกับข่าวเดือนนั้นละกัน ตัวแอนเองว่าถ้าถึงจะหลุดไปเขาบอกว่าแอนจะเป็นคนส่งท้ายสำหรับลิขสิทธิ์ MUT ไทย
แอนเชื่อว่ามันไม่ได้มีการส่งท้ายหรือว่าการเปรียบเทียบอะไรเพราะว่าในสุดท้ายมันก็คือเวทีของ Miss Universe Thailand แล้วเราก็จะหาคนที่เหมาะสมกับหน้าที่นี้แล้วก็องค์กรที่กำลังหานางงามที่เหมาะสมมากที่สุดที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วก็แม้จะเป็น ที พี เอ็น หรือว่าจะเป็นบริษัทอื่นคือแอนรู้ว่าทุกคนจะร่วมมือมาเป็นตัวอย่างแล้วก็ inspiration ให้คนรอบข้างอยู่เสมอ
แสดงว่าแอนก็พร้อมที่จะร่วมมือและถ้ามันต้องเปลี่ยนค่าลิขสิทธิ์หมายถึงว่ามันก็ต้องเปลี่ยนกันแล้วแต่คนเราพร้อมจะร่วมมือถ้ามีคนเข้ามาใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าแอนในอนาคต
อ๋ออยู่ ถ้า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 มันต้องเป็นแบบนั้นก็ยินดีค่ะเพราะว่าในที่สุดเราก็มาด้วยความฝันที่เหมือนกันแล้วก็อยากทำให้เต็มที่ด้วยกัน
ในมุมมองของเราที่เป็นมิสยูนิเวิร์สเรารู้สึกไงบ้างอยากให้องค์กรมันโตไปในทิศทางไหนอยากให้โตไปมากกว่านี้ยังไงบ้าง
แอนเชื่อว่าวงการของนางงามยังยังมีอีกหลายปีถ้าเราใช้มัน เหมาะสม เพราะว่าการที่เราเป็นนางงามเราคือเรามี แพลตฟอร์มที่สร้าง inspiration แล้วก็แรงบันดาลใจให้มากกว่าแค่ผู้หญิงตอนนี้คือหลายคนมากๆเลยที่เห็นนางงามเป็นเป็น inspiration ให้เขาแล้วถ้าเราใช้แพลตฟอร์มเป็น เป็นอะไรที่ส่งพลังบวกมันก็จะไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเราใช้แพลตฟอร์มด้วยที่ ส่งแค่พลังลบแล้วก็ negativity มันก็จะไม่ได้ไปไกลเท่าที่เราอยากให้มันไป
ไม่ได้ถามแอนนางงามในคำจำจำกัดความของเรานิยามของเรามันคืออะไร
นางงามสำหรับแอนคือมนุษย์ทั่วไปค่ะมนุษย์ทั่วไปที่มีความฝันแล้วก็ที่กล้าที่จะไปถึงความฝันของเราด้วยที่เราที่เรากล้าที่จะออกนอกกรอบของตัวเองแล้วก็ไม่ไปสนใจว่าใครจะพูดอะไรหรือว่าใครจะบอกว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าในที่สุดคนที่จำกัดเรามากที่สุดคือตัวเอง
แต่ว่าแอนก็ดีใจหลายคนก็เอาเราเป็นไอดอลที่รู้สึกว่าเราสู้จนมีวันนี้
ใช่ค่ะแอน happy มากค่ะแล้วก็แอนทำเต็มที่ที่จะให้ทุกคนภูมิใจในตัวแอนแล้วก็เห็นแอนเป็นตัวอย่างด้วยว่าจริงๆนางงามก็เป็นมนุษย์ทั่วไปเราแค่ fantasize ว่าเขาคือแบบนี้แบบนู้นแบบแต่ว่าจริงๆเราเหมือนทุกคนค่ะ ดูแอนแอนก็ บ้าๆบอๆบ้างบางครั้ง
แอนมีแนะนำเขาไหมว่าเออถ้าเขาท้อแล้วเขาแบบว่าวางความฝันของเขาไว้แล้วเขาไปทำอย่างอื่นแต่แอนไม่เคยวางความฝันเลยอยากให้กำลังใจหรือแนะนำ
แอนไม่ได้อยากบอกว่าแอนแอนไม่เคยวางความฝันไว้เพราะว่าแอนเชื่อว่าทุกทุกอย่างในชีวิตเรามันเกิดขึ้นด้วยเหตุผลมันอาจจะไม่ใช่เวลาของเราก็ได้แต่ว่าถ้าเรากล้าที่จะพัฒนา skill ของเรากล้าที่จะเป็นคนดีกว่าเมื่อวานเราก็จะเห็น passion ของเราจะไปในทางที่เราที่เหมาะสมกับเราแล้วอาจจะไม่ได้เป็นในณเวลานี้ที่มันเหมาะสมกับเราก็ได้แต่มันไม่ไม่ไม่เป็นไรเราก็ไปหาอะไรทำที่จะช่วยเสริมความสามารถของเราแล้วก็ถ้าเรากลับย้อนกลับมาเราก็เห็นว่าเนี่ยเรายังมี passion ในด้านนี้ก็หยิบมันขึ้นมาแล้วก็ไปในทางนั้นเลยเพราะว่าในที่สุดคือ ชีวิตเรามันสั้นมากเวลาเราเราน้อยมากถ้าเราไปย้อนกลับไปคิดว่า what if ตลอดเวลาแล้วก็เสียเวลาเยอะมาก
ภาษาไทยเราแข็งแรงขึ้นเนอะ
เหรอคะขอบคุณค่ะเพราะได้เจอพี่ๆทุกวันค่ะ
จริง <laughs> ไม่เบื่อเนาะ
อันนี้ชม
ไม่เบื่อพี่เราเนาะแต่ว่าช่วงนี้กำลังคึกคืนเลยสำหรับ เอ็ม ยู มีการเปิดตัวรถทูบ้างแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นอยากให้ทุกคนเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะเพราะว่าอยากรู้ว่าใครมาประกวดปีนี้อยาก
<laughs> อืม
ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะถ้าใครกลัวว่าไม่อยากลงหรือว่าเห็นคู่แข่งแล้วไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าปีที่แล้วคือสิ่งที่ที่สุด
ใช่แต่เขาก็กลัวเหมือนกัน
อ๋อมันผ่านมันผ่านจุดเดือดมาแล้ว
ใช่แต่ว่าแอนหวังว่าปีนี้จะยิ่งกว่าปีที่แล้ว
แต่เขาก็กลัวไงเพราะว่าโอ้โหเลิกมาปีนี้เราจะแบบต้องเป็นแบบว่าต้องมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะแอร์ทำมาตรฐานไปดีมากสำหรับปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
แอนเชื่อว่าแอน แอนคือโอเคมาตรฐานในมุมมองของบางคนแต่ว่าเหมือนที่แอนได้พูดกับรุ่นน้องหลายๆคนคือองค์กรไม่ได้อยากจะหาผู้หญิงที่เหมือนแอนหรือว่าผู้หญิงที่เหมือนแอนนาหรือแอนชิลีหรือว่าพี่อแมนดาคือทุกคน
เออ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  อืมอืมอืม
สร้างความคิดไปเองเลยมันสร้างความกลัวให้เขาแต่ว่าองค์กรเขากำลังหาคนที่เหมาะสมกับ message ที่เขาเขากำลัง deliver ให้ทุกคนอยู่แล้วถ้าเรามากับ mindset ว่าเราต้องเหมือนพี่แอน แอนไหนก็ได้เราก็จำกัด <laughs> มันก็จะจำกัดเราอยู่ดีก็มาในตัวของตัวเองแล้วก็มาให้เวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราแล้วก็ทำเต็มที่แค่นั้นค่ะ
เอาแสดงว่าแอนไม่จำเป็นต้องเหมือนแอนก็ได้
ใช่ค่ะเราไม่อยากได้คนที่เหมือนที่เหมือนแอนคือมันซับซ้อนกันมาก
เหมือนแอร์
เออ
คือเพราะว่ามันมีแอนสามแอนแล้ว
ใช่คือเราไม่อยากได้คนที่เหมือนคนที่เรามีแล้วถ้าอยากได้แบบนั้นเราก็ เอาคนเดิมเก็บไว้นานๆก็ได้ใช่ไหมคะเราอยากได้คนใหม่ๆที่มีความคิดเห็นใหม่ๆที่มี
<laughs>
mindset ที่แตกต่างกันที่กล้าที่จะถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้หรือว่าทำไมเราต้องทำแบบนั้นกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆที่คนอื่นยังไม่ได้ทำ
อย่างในปีนี้เรามีส่วนร่วมอะไรนอกจากเราเป็นรุ่นพี่แล้วอาจจะเข้าไปนั่งตัดสินในห้องดำด้วยหรือว่าในห้องหรือว่ามีไหม
อันนี้ยังไม่รู้ค่ะแต่ว่าแอนจะพยายามเข้าไปในห้องดำให้ได้
เพราะอะไรเพราะอะไรมันท้าทายยังไงกับเรา
เออ
เพราะว่า <laughs> เหมือนแบบในห้องดำตอนที่แอนไปประกวดมัน มันแอนเข้าใจความรู้สึกแล้วมีมีบางคำถามที่แอนอยากถามรุ่นน้องด้วยที่แบบ อยากรู้ว่าทำไมเขามาจริง
อืมเขาบอกเขาไม่เขาแซวกันว่า ยู ไอ ยู เหมือนเธอได้ปลดปล่อยในการเต้น Grand Opening Show มันมันยังไง
ๆพี่เขาบอกว่า feel feel joy joy
เออมันอะไรขนาดนั้นนะจริตกระเทยมาเลยแอน
ไม่ <laughs> เพราะว่ามันเป็นนาง
เออ
อะไรนะเวทีกระเทยเลยต้อง
อืม เวทีแบบว่ารวม
ไม่จำกัด
ต้อง
รวม
ไม่
สู้
รวมรวม
จำกัด
พี่เขาอะถ้าไปแบบเล็กๆน้อยๆหนูก็จะโดนด่าว่าทำไม
เออ
อ๋อเดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบ
ไม่ใส่ energy มากกว่านี้ใช่
เธอก็สู้ได้เนอะ
เราไม่ drop ค่ะ
เธอเต้นเก่งเหมือนกันเนอะ
จริงเหรอคะขอบ
อืม แล้วไปแดดบ้างมันเหมือนได้ปลดปล่อยไหมสำหรับคาโจนะคืออุตสาหแอนมารวมตัวรวมพลังหาดูยากเหมือนกัน
สนุกมากเลยสนุกมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับแอนกับแอนอยากอยากมีงานแบบนั้นอีก
อืม <laughs> ก็ต้องขอแม่ปุ้ยแล้วแหละ <laughs> ได้ค่ะน้องแอนโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หมุนเร็วมาก
คือเราเรื่องอะไร
แต่ต้องคุณนะหนึ่งสอง เดี๋ยวจ้า
ฉันฉัน